สวัสดีครับแตงโมครับ วันนี้เราเอา น้องแหบของเรามา ทำโดบครับ Try DOPE ที่ 85 95 100 หลาครับ เดี๋ยวนะไม่ได้จับนานแล้ว <laughs> ปืนจูนนิ่งไว้อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือให้ดู มันอยู่ประมาณ 909 FPS นะครับ ค่าเฉลี่ย ด้วย harmonic ที่มันได้ใน reg pressure ที่มันอยู่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ประมาณ 88-90 บาร์นั่นแหละครับ คือ harmonic น่ะ มันถูกวงเล็บไว้ว่า ทำได้ ทุกย่านความเร็วแหละ แต่ใน reg pressure นั้นๆนะครับ ผมเคยดันไปถึง 1,000 กับเทปเก่าๆนะ 1,050 นู่น 1,050 FPS แต่ก็ยังยิงได้ดีใน 100 หลา นะครับ แต่ว่า reg pressure ตอนนั้นมันอยู่ที่ตั้ง 160 คือ ผมเอา 125 เหมือนเทปที่แล้วได้ไหมได้ แต่ว่าด้วย reg pressure มันจะต้องดันไปหน่อยหนึ่ง อาจจะเพิ่มไปประมาณสัก 100 110 บาร์ประมาณนะครับ แต่ทีนี้ ที่ผมไล่ดูแล้วผม เอาวาล์วดันวาล์วเข้ามาอีก hammer spring เท่าเดิม อะไรเท่าเดิมกับคล้ายๆกันกับเทปที่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่า harmonic ที่ได้กับ reg pressure 9 ประมาณเกือบเกือบ 90 บาร์ตัวเนี้ยมันได้แค่ 909 FPS นะครับ กลุ่ม 50 หลาเหมือนเทปที่แล้วที่ผมให้ดูกล้องนั่นแหละครับ พอดีได้หนึ่งได้กล้องมาใหม่ลองเปลี่ยนกล้องใหม่ อันนี้ขาก็เป็นขาสูงขึ้นมานะ กล้องตั้งที่ 25 หลาเหมือนเดิมครับ แต่กล้องนี้เป็น SFP เนาะลองไปหาข้อมูลดู ระยะเท่าไหร่มันก็จะกิน เท่าเดิมนั่นแหละครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาทำโดบดู ที่จริงมันมีสูตรคำนวณ ballistic แอปพลิเคชันต่างๆเยอะแยะเลย แต่ทีนี้ผมใช้ไม่เป็น ผมไม่ได้เป็นคนไฮเทคอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เลยต้องมายิง try dope เอา 75 หลาผมยิงแล้ว 66 หลาผมยิงแล้ว 50 หลาผมยิงแล้ว ก็ค่อนข้างโอเค แต่ทีนี้มาทำ 85 90 100 ดูดิว่าวันนี้แสงมันจะหมดก่อนไหมที่เราจะได้ไประยะอื่นนะครับ เป็น ดูผ่าน scope cam เนาะวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มกันเลยฮะ ข้อมูลต่างๆ ปืนก็ไม่มีอะไรปืนเดิมฮะ เพราะว่าเราเปลี่ยน Power Plenum ไปแล้ว แล้วก็ อะไรอ่ะ ได้กล้องมาใหม่ที่ผมไม่ค่อยยิงคือผมรอกล้องใหม่นั่นแหละ ตื่นเต้นฮะ <laughs> เลยมาลองดู โอเค ซ้าย <coughs> สุดนี้เป็น 85 นะครับ 95 100 นะครับ ลมก็มีนิดๆบางๆ ดูไม่ได้หรอก ส่วนอุณหภูมิอะไรตอนนี้ Air density อะไรความสูงจากระดับน้ำทะเลไม่ต้องไปสนมัน นะครับ ไปชิวๆดู โอเค ไม่ได้ อันนี้ขาซ้ายนี้ เราต้องทำความเข้าใจกับมันด้วยนะ นั่นแหละครับ แล้วแต่คนคุณ ไม่น้ำหนักการกดปืนอะไรก็แล้วแต่ด้วย แล้วผมส่วนใหญ่ก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ยิงดูไปตรงไหนเดี๋ยวแล้วก็จะจดลงสมุดนั่นแหละครับ 75 หลาผมคิดไว้1 มิลครึ่ง อันนี้จะลอง aim 1 มิลครึ่งที่85ดูนะครับ 1 1 ครึ่ง เจเล็งตรงกลางเลยไม่ต้องเผื่อลมครับ ลงตรงไหนดูนะ มันต้องขึ้นลำนี่หว่า ผมนึกว่า 10/22 แล้วเหนียวต่อไปเลยนะครับ โอเค นัดที่2ฮะ รู้สึกจะลงประมาณตะกี้ aim 1 มิลครึ่งเนาะประมาณ2 มิลครึ่งนะครับนั่นน่ะ เห็นไหม2.5 ขีดเนาะ เล็งเหมือนเดิมก่อน หายครับ นกข้างหลังยังตกใจ <laughs> โอเค 1 1 ครึ่ง 2โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะยกตามเป็น2 ครึ่งเนาะ แล้วยิงตามด้วย follow up ประมาณ3ช็อตนะครับ follow 3ช็อต เพื่อบันทึกผลนะครับ ดูกลุ่มกระสุนไปด้วยว่ามันดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีแสดงว่า harmonic เราไม่ได้ ลมมีผลนะครับ ลมนิดๆหน่อยๆมีผล2 มิลครึ่งเผื่อที่จุดแดงครับ เอมเหมือนเดิม ยิงเหมือนเดิมครับ โอเค อันนี้เราได้แล้วเนาะประมาณ2 มิลครึ่ง เดี๋ยวเราก็มาจดลงสมุดดูนะครับ เป็น2 มิลครึ่งเนาะ กำลังขยายเท่าไหร่ไม่ต้องเขียนก็ได้ นะครับ โอ้2 เศษ 1 ส่วน 2 มิล นะครับ แล้วต่อไป 95 ครับ เหมือนเดิม ยิงตะกี้โฮ2 มิลครึ่งเนาะ2 มิลครึ่ง อันนี้ผมให้ประมาณ3 มิลแล้วกัน ลอง aim 3 มิลดูนะครับ Follow up ไป เล็งเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องไปสนใจกลุ่มมัน โอเค ดูจากขีดนะครับประมาณ3 เศษ 1/4เนาะมันยังไม่ถึง3ครึ่ง ผมเอาเป็น3 เศษ 1/4แล้วกันนะครับ โอ้3 เศษ 1/4 มิลนะครับ โอเค ต่อไปไปที่100ครับ100หลา เมื่อกี้เอม3 เศษ 1/4เนาะ อันนี้ผมตีไปประมาณเลข4เลยแล้วกันนะครับ เผื่อไว้ เอมไว้เลข4นะครับ ผมเพิ่มไปอีกเป็น5นัดเลยเนาะเพื่อบันทึกผลครับ เกือบ4เนาะ ขึ้นสูงครับ เพื่อบันทึกเป็น ข้อมูลไว้นะครับ เกือบ4ปกติถ้าเรายิงแบบ ล่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้ ใช้ความเร็วในการยิงประมาณนี้นะครับหมายถึงความถี่ต่อช็อตนะ ตกลงมันประมาณเท่าไหร่นี่ประมาณเกือบ4เนาะ เดี๋ยวผมลองเล็งต่ำลงมานิดหนึ่งแล้วกันเอาขีดที่3เล็งเนาะ ถ้ากลุ่มมันเป๊ะมันจะตกมาที่เลข4นะครับเอาขีดที่3เล็งตรงกลางเนาะดูง่ายๆก่อน ผมขี้เกียจไปตั้งเป้าใหม่ไม่ใช่อะไรหรอก ขีดที่3เล็งตรงกลาง โอเคแสดงว่ามันตกมา3ดูที่ขีดนะครับ3 เศษ 3/4นะครับแล้วเราก็บันทึกลงไปในสมุดเราเลยเนาะ อีกที่หนึ่งครับเอาเลข3เล็ง มือผมก็ไม่ได้นิ่งอะไรหรอกก็คนทั่วๆไปแหละ เกือบ4ฮะ4นั่งแท่น ใช้คำว่า4นั่งแท่นเลยเนาะ โอเค3 เศษ3/4เดี๋ยวผมให้ดูที่ผมเขียนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูเป้า ตะกี้นะครับ ภาษานี้แล้วแต่เราจะเขียนเลย ใครถนัดภาษาตุรกีก็ เขียนไป โฮ3เศษ3/4มิลเนาะ อันนี้คือที่ผมทำโดบนะครับ วงเล็บไป4โฟร์ นั่งแท่น นะครับ ทีนี้เราจะไปดูกลุ่มกระสุนของผมนี่ผมเขียนไว้ประมาณนี้เนาะ นั่นแหละครับ แล้วแต่เราเข้าใจเลย ถ้าเราจะไปต่อไประยะ100 110 หลา ก็เพิ่มเข้าไป นั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วก็เขียนไปเลย นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนตรงนู้นกัน ว่าเป็นยังไง ถ้าแดดไม่หมดอาจจะได้ยิงเพิ่มอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนทางนู้นว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะชี้แจงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ โดปปกติที่ใช้เนี่ย ปกติผมใช้มันจะเป็นกล้องMOA เนาะ ซึ่งมันจะเป็นแบ่งเป็น4 quarter เนาะมันจะเป็น1นิ้วมันจะถูกแบ่งเป็น4 quarter quarter ละ25มันจะเป็นประมาณ เท่าไหร่อ่ะ1/4หรือ1/8 1นิ้วมันจะมี8หุ่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้พอกล้องตัวนี้มันเปลี่ยนมาเป็น mil radical เอ้ยเป็น mil นะ mil หรือ radians นะครับ มันจะหน่วยเป็น metric นะครับ เวลาผมเขียนเนี่ยไม่ต้องสับสนนะครับ เหมือนที่ผมบอกว่า อันเนี้ยผมเป็น1/4 3/4เศษ3/4ที่จริงผมติดนิสัย ใช้เป็นหน่วยเป็นนิ้วเฉยๆนะครับ ที่จริงมันจะเป็น ตัวนี้มันจะเป็น1/10แล้ว1ต่อ10แล้วนะครับ ที่จริงมันเขียนผมเลยยกตัวอย่างมาเขียน ในช่องซ้ายมือหน้าจอเนี่ย ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะ นั่นแหละครับ เป็น 1.5 บ้างเป็น 2.5 2.345 ถึง 10 นั่นแหละครับ 1 2 3 4 5 ถึง 10 นั่นแหละครับ มันจะละเอียดมาเป็น 10 แต่ทีนี้วิธีเรายิงเป็นหน่วยเป็นหลาก็ไม่ต้องสับสนนั่นแหละครับ ถึงทำโดบไม่ต้องใช้พวก ballistic app พวกอะไรประมาณนี้ครับ นั่นแหละลองเดี๋ยวมันจะสับสนไปใหญ่ ขนาดผมทำเองผมยังสับสนเลย แล้วผมไม่อยากปล่อยวิดีโอที่มันค่อนข้าง confuse คนดูเท่าไหร่นะครับ เลยก็เดี๋ยว ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว enjoy ในส่วนที่เหลือของวิดีโอเนาะเพราะว่า มันมี1ต่อ8และ1ต่อ10นะครับ1ต่อ10นี่คือเป็น เมทริก ถ้าเป็น1ต่อ8มันจะเป็น caliber หน่วยของนิ้วนั่นแหละครับ แต่100หลา ทริคมันจะอยู่1มิลเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ แอปเปิลลูกหนึ่งนั่นแหละแอปเปิลลูกหนึ่งมันจะกว้างประมาณ 3.5 นิ้วประมาณนั่นแหละครับมันไม่ต้องสับสนอะไรพวกนี้หรอกมันปรับมาได้หมดเดี๋ยวรับชมต่อเลยผมชี้แจงแค่นี้พอครับผม อันนี้85นะครับ85ไม่ต้องวัดหรอกมันไม่ได้ตื่นเต้นอะไร นิ้วเศษๆเหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนใหญ่แล้ว85จะไม่ได้ตื่นเต้นอะไร95 3นัดก็ประมาณนี้ครับ95นะครับประมาณนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนี่เป็นปกติแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู100 100เลย100นี่กลุ่ม อันนี้กลุ่มแรกที่ยิงนะครับเห็นไหมมันก็จะเหินเหินเอา 4M ตรงนี้เนาะ แล้วมันจะขึ้นมา ประมาณนี้ กลุ่มก็ อันนี้อยู่3นิ้วอยู่ครับยังไม่ใช่กลุ่มที่ดี กลุ่มนี้พอรับได้ถ้าสำหรับของผมนะประมาณนิ้ว2นิ้วครึ่ง1นิ้ว2ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว แดดน่าจะยังโอเคอยู่เดี๋ยวผมเอาเป้า100ไว้นี้เดี๋ยวยิง100 110แล้วก็120ดู ว่า กลุ่มจะเป็นยังไงเนาะเพื่อจะได้ทำโดบเลยแล้วก็จะได้ไขข้อข้องใจว่า100มันจะมา MOA 1ไหมนั่นแหละครับแต่ขณะนี้ผมว่าโอเคแล้วผ่านแล้ว กับ Reg Pressure น้อยๆของเราแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ พ่นแสงพ่นสีอะไรก่อนนะครับเดี๋ยววัดระยะด้วย ว่า ยังไงอีกทีหนึ่ง ชุดนี้100 110และ120หลานะครับ ทำโดบเหมือนเดิมครับ100ยิงให้มันหายข้องใจแต่ว่าผมจะยิงประมาณชุดละ แค่3นัดดูเนาะ อันนี้ไม่ได้แบบยิงแบบตั้งใจที่จะให้มัน เป็นกลุ่มสวยอะไรมากมายแต่ก็อยากให้มันสวยนั่นแหละ ไม่ได้ยิงตั้งใจดูกลุ่มเพราะมันเรามาทำโดบก่อน เดี๋ยวผมขอหายใจก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> มา ไปที่100ก่อนมีลมนะครับเห็นกระดาษไหมเนาะกระดาษมันจะฟูๆปิวๆหน่อย อาจจะมาจากทางซ้ายเดี๋ยวผมวัดกระแสลมก่อนด้วยเครื่องวัดกระแสลมที่ทรงอานุภาพที่สุดที่ผมมี น่าจะประมาณ3ไมล์ แต่กับระยะ ที่ มากขนาดนี้กับปืนลมกระสุนเพลเลตแค่13 18.13 เกรดนี้ค่อนข้างจะมีผล มากนะครับ มา พูดเยอะครับเก็บปืน4นั่งแท่น ไม่ต้องฟอร์สปืนนะครับปืน ไม่ต้องการแรงกดอะไรมากมายครับผมเผื่อลมด้วยนะค่อนข้างมีลม อ้าวนั่นนี้ขึ้นสูง มีลมนะฮะ นิดหน่อยมา เพิ่มไปอีก2นัดดิ ที่100ข้องใจครับ Trigger หายเลย มีลมก็เผื่อๆหน่อยนะครับ โอเค100ผ่านแล้วนะครับ ตกลงก็ประมาณ4นั่งแท่นนั่นแหละ ต่อไป110หลาครับ เดี๋ยวผมเอา ตัวไหนเอมดู โอเค เอาประมาณ4เศษ1ส่วน4แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ใช่เลย ที่ผมเผื่อลมนิดหน่อยฮะ ประมาณ4เศษ1ส่วน4เนาะ โอ้4เศษ1ส่วน4มา เขียนเหมือนเดิมครับ อันนี้กำลังขยายที่ท่านเห็นเนี่ย คือ 18x นะ ยังไม่ได้ใช้กำลังขยายสูงสุดนะครับ ต่อไป 120 ครับ 120 หลา 120 ยาร์ดนะครับ เขียนไว้ตัวหนังสือทุยๆนี่แหละ 18x เหมือนเดิมนะครับ กระสุนน่าจะเหลืออยู่นะ อือฮึ 4อ่ะ อันนี้ผมไปประมาณ4ครึ่งเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย โอเค ประมาณ5แล้วกัน ไม่ใช่4ครึ่งนี่ผมดูเลขผิด โอ้ มันลงมา5ครึ่งแล้วนะครับ ตามไป เล็งเหมือนเดิม ผมเล็ง5เนาะ เลข5เนาะ อ๋อ มันเข้าเว้ย นัดที่2มันเข้าฮะ โอ้ ยังเหลือกระสุนอยู่ฮะ ผมเดินไปเดินมาผมก็สั่นเหมือนกันนั่นน่ะนะ 5 พอดีอ่ะ5พอดี โอเคยังมีกระสุนอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองตามดู เลข5เหมือนเดิมเนาะ อันนี้คือมีลมแต่ว่าผมไม่ได้ เผื่ออะไรมากมายนะครับ ลองยิงดูจุดตกมัน ว้าว ใช่จุดเดิมไหมนะ ต้องดูในสโคปแคมนะครับ เลข5โอเคกระสุนหมดแล้ว เอ็มที่เลข5เนาะ5มิล5มิล นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมใส่กระสุนอีกที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมลองยิงให้มันหายข้องใจดูซิว่า ที่120อ่ะมันแม่นขนาดนั้นจริงหรือเปล่านั่นแหละครับ125หลาครับ Try Dope อันนี้กล้องนี่ จากกำลังขยาย ที่18เท่า zero จาก25หลานะครับยังเหลืออีกเยอะเลยเนาะ มันยังเหลือถึงเลข8อ่ะที่เราจะสามารถ hold over ตามได้นั่นแหละครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาทำให้ดู100หลาว่า ถ้าเกิดเราปรับคลิกแล้วมันจะปรับมาไหมเนาะ อันนี้ดู125หลาก่อน ยิงครั้งที่2 125หลาครับเป้าผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ดูจาก อันนี้ที่แล้วนั่นแหละครับ นกนี่ก็โอ้โห ไม่หลับไม่นอน เค125หลา hold over ที่5มิล ยิงให้แสงหมดเลยนะครับ มีลมนะ กลุ่มโคตรดีเลยถ้าไม่นับนัดแรกนะครับ กว่ากระสุนจะวิ่งถึงอ่ะเลข5อีกทีหนึ่ง ผมว่ากลุ่มมันดีเกินไปจนทำให้ใจผมสั่นนะ <laughs> พอพูดแล้วหลุดเลยฮะ ไป2นัดเนาะ อ้าว ทำไมมันแปลกๆอ่ะมันจะมีกลุ่มอยู่2ชุดนะครับ ไปอีกนัดหนึ่ง แต่รู้สึกได้ว่ามีลมฮะแต่ไม่แน่ใจเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันเนาะ อันนี้เข้าใกล้ๆจุดนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้าวันไหนลมนิ่งๆค่อยมาทวนดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคอันนี้ ยิงกลับมายิงที่100หลาดู อีกชุดหนึ่งนะครับ100หลานี่ hold over เท่าไหร่ดูที่ตามสูตรว่าเพื่อเช็คไปเช็คมานั่นแหละครับว่ามันได้ไหม เพราะว่าเรื่อง recoil control ผมก็ยังไม่ได้อันนี้3 เศษ3ส่วน4มิวสิกเลข4นั่งแท่นโอเค100หลาอีกรอบหนึ่งครับชุดสุดท้ายแล้วของวันแสงหมดแล้ว ลืม3 เศษ3ส่วน4 4นั่งแท่นโอเค เลข4เลข4อยู่ไหนเลข4เอาผมเอ็มประมาณกลุ่มตรงกลางนะครับ ดูตัว horizontal มันไม่เป็นไรนะครับดูตัว vertical พอ โอเค พอครับเก็บของ แล้วไปดูสรุปกันว่ายังไงเนาะ It is what it is ครับไม่ได้ make ไม่ได้อะไร มีลมนิดๆหน่อยๆแต่ก็100หลานี้ก็ไม่ใช่ เรื่องเล็กสำหรับปืนลมแล้วเนาะขนาด.22ยังทำกลุ่มไม่ได้ดีขนาดนี้ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรว่าคาดหวังมันมากว่ากลุ่มมันจะได้เหมือนที่เราเล็งเลยนะครับเราปืนเราก็เรียนรู้ไปกับมันนั่นแหละวันไหนยิงดีวันนี้ยิงดีพรุ่งนี้ยิงไม่ดีมันก็มีนะครับนั่นแหละ ไม่ใช่ข้อแก้ตัวครับแต่มันคือความจริงที่เราต้องเรียนรู้เวลาเราเล่นปืนนะครับแต่กลุ่มขนาดนี้ก็ได้แกงแล้ว ไม่ไหวจะแกงแล้วนะครับเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ต่างๆก่อนแล้วก็เดี๋ยว ไปดูทางนู้นว่ายังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวให้ดูกลุ่มผมยิงอะไรไปบ้างผมงงแล้วนะนี่แต่ว่ายิงให้ดูเพลินๆกันว่ายังไงเดี๋ยวผมไปนั่งดูเทปตัวเองดูก่อนว่า อันนี้เป็นยังไงเพราะว่า วันนี้ค่อนข้างเกร็งหน่อยครับเกร็งไหลแล้วก็มัน พอกลุ่มมันดีเหมือนกันนะตกใจเหมือนกันนะแต่กลุ่ม120หลานี่ผมให้ไม่เกิน4นิ้วนะ จากที่มองในกล้องนะครับแล้วก็คุณภาพ ของภาพที่ท่านเห็นนี่คือผ่าน Side Shot แล้วก็ บันทึกผ่าน iPhone ซึ่ง resolution มันจะน้อยกว่าที่ เขาเรียกอะไรที่เรามองด้วยตาเปล่า มอง look through ผ่านกล้อง ด้วยตาเราเองนะครับ นั่นแหละ ค่อนข้าง happy ครับกับ setup นี้ ผมว่าโอเคเลย ใช้ลมไป ประมาณจาก200เหลือจาก180เหลือประมาณ155บาร์ครับ Reg Pressure ก็ยังโฮอยู่ นิ่งแล้วประมาณเกือบเกือบ90ไม่ถึง90ประมาณ98นะ นั่นแหละครับ setup ปืนอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นยังไงเป็นไกด์เป็นอะไรไว้ให้เรา ได้ลองดูว่า มันจะประมาณไหนถ้าเผื่อใครจูนได้ไม่ได้คือพูดง่าย ความเร็วเท่าไหร่ลองจูนดูกับ harmonic นั้นๆนะครับว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมเก็บปืนแล้วไปดูทางนู้นพูดเยอะครับเก็บปืนโอเค ที่100หลาก่อนนะครับอันนี้100 110 120เนาะ โอเคผมจำไม่ได้แล้วเอ้ยพอมาดูใกล้ๆมันกลุ่มมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ อันนี้ถ้านับรวมหลุดไปข้างบนด้วยเนาะ กลุ่มอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายหรือเปล่า ลองดูผมไม่แน่ใจเหมือนกันอะถ้าวัดรวมกลุ่มทั้งหมดนี่ประมาณ3นิ้วครึ่งนะครับ it is what it is ครับ แต่ตัว vertical เอ้ย horizontal นะครับ vertical เดี๋ยวเราไปดูการคุมปืนเราอีกทีหนึ่งอันนี้คือบอกตัวเองนะครับ ว่าอันนี้ติ๊กเกอร์ตอนแรกมันอยู่ตรงกลางเนาะ อันนี้ผมลองวัดกลุ่มนี้ดูแล้วกันเนาะถ้าเกิดให้ตัวนี้ถ้าเกิดแบบคิดเข้าข้างตัวเองไม่เอาตัวนี้นะ กลุ่มได้อยู่ประมาณ2นิ้วอยู่เห็นไหม ก็ไม่น่าเกลียด2นิ้ว1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วค่อนข้างถือว่า รับได้นะครับสำหรับปืนลมนะครับเดี๋ยว มาดูที่110ดูนะครับ110หลา3นัดเนาะ ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้อะไรจะดีป่านนั้นใช่ไหมครับ โอ้ ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะเนี่ย นี่ต้องถ่ายรูปเก็บไว้โชว์แล้วฮะ3นิ้วเอ้ยประมาณ1นิ้วครึ่งอันนี้110หลานะครับ ค่อนข้างเวอร์เลยกับ120หลาตัวนี้เดี๋ยวมาดู120หลา เพราะว่าที่ต้องทำ โดบทีเนี่ยคือกระสุนมันเริ่มย้อยแล้วนะ เพราะว่าอย่าง25หลากับ50หลามันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกอันนี้โอ้ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ฮะกลุ่มจะแยกเป็น2กลุ่มเห็นไหมฮะ กลุ่มนี้กับกลุ่มนี้ แต่ว่า <laughs> ตอนยิงแล้วมันก็สลับกันไปสลับกันมาถ้า2กลุ่มนี้2กลุ่มนี้ได้ไหม3นิ้ว เฮ้ย2นิ้วครึ่งอยู่นะไม่ถึง3นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นอันเล็กๆนี่ค่อนข้างเล็กมากเลย แต่อันนี้คือ มันต้องวัดทั้งหมดนั่นแหละครับผมเลยไม่คิดเข้าข้างตัวเองแต่ว่าจังหวะที่ยิงมันก็มีลมพัดมาเหมือนกันนะถึงว่าไม่แรง มากมายอะไรแต่ว่าสำหรับปืนลมมันผมว่าค่อนข้าง มีผลเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าโอเคนะ ค่อนข้างสวยเลยแหละ เดี๋ยว ต้องเอามาถ่ายรูปไว้แล้วแหละนั่นแหละครับ เพราะว่านี่มันเป็นกระจุกกระจุกเหมือนกันนะสำหรับตัวเนี้ย ถือว่า ต่อให้มันเป็นทั้งหมดเนี่ย โดยแบบเก็บข้อมูลมันก็อยู่ที่ราวๆ center center to center เนาะ มันก็อยู่ไม่ถึง2นิ้วครึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่ถึง2นิ้วครึ่ง ผมว่าโอเคเลย แต่ถ้าตัวนี้มัน ถ้านับรวมเฉพาะตัวนี้หรือกลุ่มตัวนี้ทีละอย่างนี่ ค่อนข้างเข้าข้างตัวเองเกินไปนะครับ <laughs> นั่นแหละครับ โอเค it is what it is ครับ สำหรับ FX Impact Tuning ใหม่ Power Plenum ตัวนี้ ยังไม่ได้ทดสอบที่ long range อะไรมากมายเลยนะครับ แต่ว่า เราดู อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่ามันยังไง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวยังไงโอกาสหน้า พบกันใหม่ วันนี้แตงโมน้องแหบ กล้องยังไม่ตัดเนาะแตงโมน้องแหบแล้วก็เดี๋ยว กด subscribe กดติดตามกดอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ มันช่องเราไม่มีอะไรหรอกไร้สาระ เดี๋ยวดู เดี๋ยว <coughs> ทานโทษนะ กล้อง setup อะไรยังไงก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วเนาะเป็นขาสูง แล้วตัว elevation มันก็จะสามารถปรับได้เยอะขึ้นนั่นแหละครับ โอเค วันนี้พอแล้วประมาณแค่นี้แล้วกัน ขอบคุณมากครับสำหรับทุกการติดตาม วันนี้แตงโมสวัสดีครับ